ในฐานะที่เราเป็นลูกร้านเสริมสวยเนี่ยแล้วคุณแม่ก็เป็นช่างทำผม วันนี้ก็จะมาเปิดเผยเคล็ดลับดูแลแล้วก็บำรุงผมให้ทุกคนได้ดูกันว่าตัวไหนเด็ดตัวไหนต้องโดน ทั้งหมดนี้คือตัวที่ใช้อยู่เป็นประจำเดี๋ยวมาบอกว่าตัวไหนเลิศตัวแรกเลยก็คือตัวทรีทเมนต์ตัวนี้ค่ะ อันนี้เขาเป็นของ Green Bio นะ เป็นแบรนด์ไทย คือเจลอะจะชอบใช้แบบซองตัวนี้หลังจากที่เจลแบบทำผมคือถ้าใครเคยติดตามเจลมานานจะรู้ว่าเจลอะทำสีผมแล้วก็เปลี่ยนสีทำนู่นทำนี่ทำนั่นบ่อยมาก คือหลังจากที่เราทำสีผมหรือย้อมผมต่างๆเนี่ย ตัวเนี้ยเจลจะใช้หลังจากที่เจลทำเคมีทั้งหมดนั้น แล้วก็เขาจะทำให้ผมของเราเนี่ยมันมีความนิ่มขึ้นแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะ ซึ่งจริงๆอะเขาก็มีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกันหน้าตาเขาคล้ายกันนะ แต่นี้เนี่ยเป็นรุ่น Blue Bio Extra นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเจลจะใช้หลังจากที่สระผมแล้วใดๆเจลก็จะเอาตัวนี้เนี่ยมาแบบว่าหมักผมนะประมาณ สาม นาที ก็คือทำให้ผมของเราเนี่ยมันมีความนิ่มนะแล้วก็ไม่ชี้ฟูด้วยค่ะ พูดง่ายคืออันนี้เนี่ยเจลจะใช้ตอนหลังจากที่เจลทำเคมีเนาะ ส่วนตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เจลสระผมก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าช่วงไหนรู้สึกผมอ่อนแอมากๆแบบเนี่ยเพิ่งตัดผมไปใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากบำรุงปลายผมให้มันดูมีความนุ่มนะ ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้หลังจากที่เราสระผมเหมือนกัน แล้วก็หมักผมทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเลย อันนี้เขาชื่อว่า More Than Hair Conditioner Booster นะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็น feeling แบบว่าเชื่อมพันธะแกนผมทำให้แกนผมของเราเนี่ยมันมีความแบบนุ่มสลวยนะจ๊ะ หลังจากที่เราออกจากห้องน้ำเนี่ยเราก็ใช้เซรั่มบำรุงผมกันต่อค่ะ มาที่ตัวแรกกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นของ L'Oreal นะคะ ถ้าใครเคยตามเจลจะรู้ว่าตัวนี้นะคือปังมาก น้องเขาเนี่ยจะมีความเป็น oil นิดนึงนะ อันนี้เหมาะสำหรับการ protect ผมถ้าวันไหนรู้สึกว่าเราจะต้องไปเจอแดด เจออะไรที่มันแบบเฮ้ยทำร้ายผมหนักๆ หรือต้องการบำรุงผมหนักๆเนี่ย ตัวนี้คือฟื้นฟูได้ง่าย แล้วก็จะชอบใช้ตอนกลางคืนด้วย ถัดมาก็คือซิลกี้เขียวในตำนานนะ เป็นเซรั่มบำรุงผมนะ ซึ่งอันนี้ก็คือใช้จริง สองอันนี่ ถ้าอยากทำให้ผมมันดูแบบจัดทรงง่ายขึ้น แล้วก็มีความไม่เหนอะผมอะไรใด ๆ แล้วก็ทำให้ผมไม่แห้งเนี่ย ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ได้ดีเสร็จแล้วเราก็จะไดร์ผมนะ หรือถ้าวันไหนเราอยากผมตรงมากๆเนี่ยน้องตัวนี้เนี่ยที่เป็นของ Go Hair เหมือนกัน อันนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของ seaweed นะคะ หรือว่าสาหร่ายทะเล คือสูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรที่ทำให้ผมของเราเนี่ยตรง แล้วก็เรียบใครที่ชอบแบบเป็นสาวผมตรงอะไรเงี้ยตัวนี้คือโอเคเลย แล้วก็ไอเทมลับสุดท้ายนะคะ นี่ฝาหายไปไหนเราก็ไม่รู้ ตัวนี้เนี่ยเป็น Hair Protector นะคะของทางเอ่อบรีน่านะคะ ตัวนี้เนี่ยจะใช้ก่อนการแบบพิธีกรรมที่ทำให้แบบความร้อนกับผมนะ อย่างเช่น การไดร์ผม การรีดผม หรือว่าการดัดผมต่างๆเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเหมือน protector ของผมนิดนึงที่ทำให้ผมของเราเนี่ยไม่โดนความร้อนโดยตรงค่ะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าช่างทำผมส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบใช้ก่อนที่เราจะไดร์ผมนะ เขาจะทำหน้าที่ในการแบบปกป้องผมของเราไม่ให้มันแย่ไปกว่าเดิม อืมใครที่ชอบรีดผมเป่าผมให้มันตรงใดตรงใด ๆ เนี่ย แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกลัวว่าผมของเราเนี่ย มันจะโดนความร้อนเยอะนะ ตัวนี้เนี่ยคือตอบโจทย์เอาล่ะถ้าใครอยากเห็นเจลใช้ตัวไหนหรือว่า request ตัวไหน ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ